สวัสดีครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับ ก็มีเพื่อนๆกัลยาณมิตรเดินทางไกลมาจากกรุงเทพนะครับ ก็จัดกิจกรรมโตตามพลูพลือไปตามทางสว่าง เดินตามรอยหลวงปู่สวง วัดบ้านขยูง ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่เกิดขึ้นทุกเดือน เดือนนี้ก็แจ้งความประสงค์มา 3 ท่านนะครับ ก็เป็นทีมงานนะครับ ก็ได้โชคได้ลาภกันจากการไปกราบ ไหว้พระเดินทางไปดูแต่ละที่นะครับที่หลวงปู่สวงเคยอยู่ ครับทีมงานนะครับกับรายการเที่ยวได้ไปหรือยัง ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเผยแผ่ หลักธรรมเผยแผ่สถานที่ที่หลวงปู่สวงเนี่ย ท่านเคยอยู่เคยพำนัก เคยได้ไปอาศัย และแต่ละจุดนะครับก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่หลวงปู่สวงเนี่ยได้บันทึกไว้ ไม่ว่าจะเขียน หรือบางครั้งก็ท่านก็จะ อยู่ที่กระท่อม บางทีก็เขียนตัวเลขไว้นะครับ ก็มันก็เป็นหลักธรรม ต่างๆก็ขึ้นอยู่มุมมองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับรายการเที่ยวได้ไปหรือยังเนี่ย ไม่ได้จัดทำเพื่อที่จะสร้างอภินิหารนะครับแต่ว่า อยากจะเผยแผ่ว่าหลวงปู่สวงเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างหลวงปู่สวงท่านไปทำอะไรบ้างท่านเขียนอะไรบ้าง ท่านไปอยู่แล้วท่านทำอะไรมีเรื่องราวอะไรที่นี่ เพราะปัจจุบันเนี่ยเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่สวงเนี่ยเริ่มหายนะครับหนึ่งจากเรื่องเล่ารุ่นสู่รุ่นก็เริ่มหายพอ คนอายุเยอะก็เรื่องตำนานบางตำนานก็หายนะครับ ทางผมนะครับก็คือคุณเอเนี่ยก็เลยอยากที่จะรวบรวมเรื่องราว ผ่าน สื่อนะครับก็คือ YouTube เนี่ย ให้มัน ทุกคนเนี่ยได้รู้จัก และที่สำคัญที่สุดนะครับ หลักๆจริงๆก็คือเป็นทริปทัวร์มากกว่านะครับทริปทัวร์ เปิดเส้นทางบุญนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยทางผมเนี่ยเคยทำมาแล้วเมื่อ15 ปีที่แล้ว แต่มาวันนี้เนี่ยผมว่ามันถึงเวลาที่เราจะได้เปิดเส้นทางต่างๆนะครับเที่ยวได้นะครับเชื่อได้ไม่ลบหลู่ แล้วก็เชื่อด้วยเหตุและผล แล้วทุกจุดที่ไปเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ โปรดใช้วิทยาญาณในการรับชมนะครับเพราะบางคนหลายท่านทักมา โอ้ยพี่เอทำไมมันมีอาถรรพ์ไหมพี่เอมันน่ากลัวไหมทำไมหลวงปู่ไปอยู่อย่างนั้นทำไมบางที่มีพญานาคบางที่ก็ต้องบอกนะครับคนไทยเราก็อยู่ด้วย กับความเชื่อนะครับแต่ของพวกผมนี้ก็คือเชื่อได้ แต่ก็ต้องอยู่ในหลักและเหตุผลของธรรมะ บวกกับ หลักธรรม ที่ มีพระรัตนตรัยอยู่ในใจนะครับ พอถามว่ากลัวไหมไปแต่ละที่ไม่ได้กลัวนะครับแต่ก็ไม่อยากเห็น แต่บางครั้งก็ ผมเชื่อว่าการที่เขาให้เราเห็น หรือการที่เขาให้เราไปเนี่ยก็คือต้องการให้ ทางเที่ยวได้ไปได้อย่างเนี่ยเปิดเส้นทางบุญ เพื่อให้แต่ละท่านเนี่ยได้มารู้จักได้มาทำบุญ เปิดดวงเปิดอะไรต่างๆ ตามความเชื่อของแต่ละคนนะครับ เหมือนทริปนี้นะครับ3ท่าน ท่านมาท่านก็มีความสุขมาก เพราะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยก็จะพาทำบุญอยู่ที่วัด ฟังเรื่องราวเรื่องเล่าหลวงปู่สวงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวัดบ้านขยูง จากนั้นเสร็จก็ถวายเพลนะครับ ก็คืออ้อยเตียนเมียนบ้าน ให้ทานนะครับ แล้วร่ำรวยอ้อยเตียนสรูนให้ทานและมีความสุข ก็ได้ให้ทานกับพระนะครับ ครูบาอาจารย์ พระครูไพโรจน์อินทสาร และได้ให้กับ พระที่เพิ่งบวชใหม่ซึ่งถือว่าศีลเขาเต็มนะครับ เพราะเพิ่งออกจากโบสถ์ก็ได้เลี้ยงตรงนี้ จากนั้นเสร็จก็ได้เลี้ยงทานให้กับ พ่อพ่อแม่แม่นะครับ ที่มาทำบายสี พอจากนั้นก็เริ่มเดินทางนะครับ ไปสักการะต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่โคกหนองนาบุญเพื่อเป็นสิริมงคล จากนั้นก็ไปกราบรอยเท้า ของหลวงปู่สวง แล้วก็พาเดินตามรอยธรรมนะครับ รอยทาง รอยเส้นทาง รอยเรื่องราว สู่ตำนาน สู่ความจริง ก็สนุกนะครับทริปตัวนี้ก็ลุยกันแบบถึงไหนถึงกันนะครับ ก็ล่าสุดก็พี่ๆก็เพิ่งถึงกรุงเทพกันนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ท่านมาเที่ยวที่อำเภอภูสิงห์แล้ว ท่านก็เดินทางต่อนะครับ เพราะว่าเป็นทริป บุญฉบับพิเศษนะครับ ก็คือท่านมาก่อนที่จะมาวัดบ้านขยูงก็คือเดินสายมาทางอยุธยานะครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆแล้วมาเที่ยวที่สุรินทร์ แล้วก็ได้แจ้งความประสงค์นะครับ ผ่านทางช่อง YouTube ประสานงานมาบอกว่า พี่เอ อยากจะมาเที่ยวที่วัดบ้านขยูงนะครับ ก็ทางพวกผมก็ได้พาไปเที่ยว ตามคำขอเลย ก็สนุกนะครับคลิปตัวนี้ก็ไปกันแบบ ตะลอนทัวร์ไปเรื่อยๆมาเรียงๆแต่ทุกจุดก็ มีเรื่องราวมีตำนานนะครับ แต่ที่ทุกคนมีความสุขที่สุดคือ ได้ ไปในที่ที่ หลายๆคนยังไม่เคยไปนะครับและอย่างหนึ่ง สภาพธรรมชาติที่อยู่รอบข้างเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสุขใจนะครับว่าบางที่เนี่ยอยู่ในป่าลึก บางที่ก็อยู่ริมหน้าผานะครับ แต่ก็เป็นการทำบุญที่ ทุกคนบอกว่า ดีใจสุดๆไม่เคยทำบุญแบบนี้นะครับ ก็นี่ก็คือเป็นการทำบุญแบบโตตามโพพลือนะครับ ก็คือไปตามทางสว่าง ไปด้วยแรงศรัทธา ไปด้วยเหตุและผล และที่สำคัญที่สุดไปเพื่อให้ทาน ไปเพื่อให้ความสุข สุดท้ายคือไปเพื่อเผยแผ่เรื่องราวของหลวงปู่สวงวัดบ้านขยูง เที่ยวได้ไปหรือยัง